ลองไงปิดไอ้ปูน
<laughs> โอ้ตัวใหญ่อยู่เด้ เออตัวใหญ่อยู่ ตัวสี่ขีดนี่แหละ
โอ้มันได้เจอได้แล้วเลย เป็นไงวะ
เออ สามสี่ขีดนี่แหละ
ผมไปแล้วครับคุณน้อยถ่ายรูปแล้วก็ปล่อย
แล้วเท่านี้มันสวยเลย
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปแล้วก็ปล่อย
เออมันก็หอดได้แล้ว
สองไม้
เอาคือ นำหาตัวปลาท่านเห็น
สองไม้พอ
ติดตัวใหม่ยังวะ
เออ
ปลาอะไร
ปลาตาโล นี่ครับเมื่อกี้นั้นบริถ่ายคลิป โอ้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  เอาไปกินไหมมันตัวสวยเลย
แล้วแต่ตัวเจ้าได้กินมั้ยล่ะ
ไม่รู้จะทำอะไรกิน เอาลองไปตีไปด้วยฝูงมันขึ้นเลย
ทำอะไรกินได้
เมื่อกี้นั้นเป็ดขึ้น <laughs> เป็ดตัวเริ่มเลย
บอก
เออ นั่นมันขึ้นอยู่ตรงนั้น น่ะขึ้นอีกแล้ว นั่นจะเป็นปลาช่อนหรือเปล่าไม่รู้ โอ้ยมาเป็นฝูงเลย
นู่นอีกนะ
มาตีไปพร้อมกันไหม ขึ้นเป็นฝูงเลยนะ กลุ่มใหญ่ด้วยแต่เป้าไปถึงไหนไม่รู้
นี่
เออ เอาไว้นั่นแหละ
ดีไงวะเนี่ย ลงไปข้างล่าง
ลองลองดู นั่นไงขึ้นต่อหน้า กัดแน่ๆนี่
โอ้ฟู
เฮ้ยอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ย ผมมาก่อนนะเอา action ไม่ออก ชอบ action หนักๆว่ะ เปิดเบรกอ่อนๆเล่นกับมัน ไม่ชอบขึ้นปุ๊บลงปั๊บไหม โอ้ตัวใหญ่ด้วยตัวนี้ กัดไม่โดนตบไม่โดน
ผมไม่ลง
โอ้ฟูงใหญ่อะ แต่เป่าพลาดแล้วขี่เลยไป
แกไม่ดูไง
อืม
แกไปแกนึกจะไปตรงไหนแกไปตรงนั้นน่ะ
ฝูงใหญ่ ตีได้เรื่อยๆเด่นถ้าไม่ปล่อยตัวไหนตัวหนึ่งไปนั่นไง นั่นไง ตัวใหญ่ไอ้ตัวหนักเด่น มาอ้าวหลุดแล้วงัดแรงไป
หลุด ค่อยๆต้องค่อยๆเล่นกับมันใช่ไหม
ใช่ต้องค่อยๆเล่นเปิดเบรกหน่อย
กระเป๋าผ่านแล้ว
<laughs> ตะเปาไปไกลแล้วตะเปา แต่เหยื่อนอนยางมันกัดดีแต่มันไม่ค่อยโดนเบ็ด
อืม ต้องโดนสามทาง
อืม แล้วมันหลุดง่ายด้วยเอาเลย ตบไม่โดนอีก
ผมว่าชอบ action แรงๆอ่ะ
อืม ก็คล้ายกระสูบละปลานี่ทดแทนกันได้เยอะ แต่ยังไม่ดุเท่ากระสูบเหมือนแบบมันขึ้นแล้วมันลงไปเกิน
ใช่ จ้างมันเยอะไม่ใช่หรอ
ใช่ครับ นั่นไง อุ้ยหลุดแล้วเอ้ยไม่หลุดไม่หลุดมาอยู่มาอยู่ อุ้ยไอตัวนี้ตัวหนักว่ะมันปลาคอป่ะนี่
ไม่ใช่
ปลาช่อนหรือเปล่า เฮ้ยปลาช่อนก็ว่าอยู่ ทำไมมันหนักแท้ <laughs> อะไรวะเนี่ยผิดคิว
คิว
คนละตัวกันเลยนี่ไม่ได้ตกปลานี่ได้นี่ เหี่ยงวะ ไอ้เวลาตั้งใจมาตีบ่พอบ่กัด
เยอะแล้วเนี่ยฝูงอ่ะ
เยอะเยอะเยอะ ปลาช่อน ผิดคิวความ
เอาอยู่ว่ะ ตัวโสดอยู่ดิ
บอกแล้ว บ่มีแนวใส่แล้วปัญหา ลงไปแล้วป่ะปลาปล่อยไปเลย แต่เป่าทักมาป่าวะ บอกเรากลับขึ้นมาซะ ว่าอยู่ทำไมมันดิ้นเหมือนปลาช่อนนะ
จักจิกจักอ่ะ
อืมจิกจักจิกจักสะบัด
เอากดลงมือเนาะไป ตายแล้วมั้ง
ตุยแล้ว
ตายแล้วนะ
ตุยแล้ว ไหนล่ะ ไปแล้วป่ะ
เห็นไหม
เออตายว่ะ ตายไว้ขนาด ไปอย่ามากัด ย่างสิมาตีผมจะมากัด แต่มันชอบนอนยางที่ปลายพวกนี้
อืม
นอนยางห้างผิว ชอบ action หนักๆ
อืม
ใกล้ๆ
โดนครั้งเดียวไหม
โดนครั้งเดียวหลุดเลยบอกฝูงละ ต้องลองต้องลองเปลี่ยนหัวจิกเช็คดู ว่ามันจะกัดหรือเปล่าจะได้รู้ว่า ส่วนมากมันกัดเหยื่ออย่าง เดี๋ยวเปลี่ยนหัวจิกกัน อ้าวหลุดเลย <laughs> นี่แหละมันมักเป็นอย่างนี้แหละ
แล้วเราอยู่ถึงรูปป๊อป
ไม่มันกระโดดสะบัด โอ้ยกัดไม่โดนโอ้ยไม่โดนอีกละ เหยื่ออยู่เลย เป็นปุ่มเลย
โอ้ยยาน ไอ้ ป๊อปหน่อยปะ
นอนยาง ต้องเปลี่ยน ตะกั่วไหมเปลี่ยน ตัวเบ็ดใหญ่กว่านี้ เต็มปากเลยเปลี่ยนตัวเบ็ดใหม่ด้วย ตัวเบ็ดมันเล็กก็เลยเปลี่ยนเป็นตัวใหญ่
ครับได้ได้ นอนยางปะ
แม่นครับ
โอ้ยนอนยาง
หัวจิก
อยู่เลยเหรอที
กดไทยพระท่านเมื่อกี้ เอาไหมพี่ภูมิหัวจิกไหม หัวจิกนอนยาง
มีวะล่ะ
มีมี น่าจะตีได้อยู่แล้วไอ้ตัวนี้มัน กี่กรัมตัวนี้มันห้ากรัมตีได้ไหม
ได้น่าทำดีได้
เอาอีกด้วย อุ้ยไม่โดนว่ะ
เฮ้ยฟองเต็มเลย
ไม่โดนเบ็ดอ่ะ เหยื่อหายแล้วมั้ง โอ้ย action หาย น่าจะโดนเบ็ดแล้วแหละ ขึ้นไปรอดทึง นั่นไงโอ้หลุดไปแล้ว <laughs> ชอบโดนทีเผลอไป เอาใหม่ดิปล่อยจมนิดนึง ยังไงขึ้นกระจุบกระจุบอยู่ หยอดหยอดเฉยๆแล้วเมื่อกี้ ไม่ได้ตีเลย เนี่ยครับผิดคิว อีกแล้วไม่ได้ผิดคิวหรอกตั้งใจตีแล้ว หยอดปุ๊บเห็นตะพุ่งขึ้นมา หัวจี้ก็มีข้อดีเยอะอยู่เด้
แต่ข้อเสียมันคือกิ่งไม้
ข้อเสียติดกิ่งไม้
ข้อเสียข้อเดียวเลยแหละเออคือแค่ช่างนี้
อืม กัดติดง่ายนะ
มันเลยอ่ะ
ถ้าเหยื่อ action ดีๆหน่อย ปลากัดดีเลย ขนาดแค่หยอดเด่นขนาดไม่ได้เอาจริงเด่นนี่
ป่าไปไหนแล้วเนี่ย
ฮะ ไปถึงไหนไม่รู้
โอ้
ไปอย่างเดียวเลย
พ่อมันนั่นแหละ
ไป
ไปเลี้ยงลูก
รังแกปลาลูกคอกละล่าสุด ไป ไปดูลูก เดี๋ยวไอ้พวกนั้นมา
เอาอีก
ป้าเป้าไปใส่ว่าไฟฟังพุ่น จะขึ้นอยู่พุ่นเต็มนะ <coughs> นั่นไง อ้าว ไม่ขึ้นเลย เกือบละ ตัวใหญ่อยู่เมื่อกี้ ตกใจเหยื่อตายเลย แมนแมนแท่นแท่นปากกระสูบได้อยู่ปะ
เออแค่ปลากระปู นักล่าเนาะ โอ้ปลายังไม่ได้น้ำหนักแต้มเพื่อนเลยมันจะหลุด สองตัวแล้ว
เดี๋ยวผมก็จะลองใส่ยูสปูน
เอาอย่างการพลาดได้ดอก เราตามข้างมึง
นั่นไงโอ้หลุด เอออะไรวะ
ฝูงมันอยู่ข้างหน้านะ
ว่าจะวัดหน่อยก็ติดเสาเมื่อกี้
โอ้ แก้วแก้ว
อย่าเละหมดละ เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อปักตัวหน่อยกัน ไหน เฮ้ยตบอ่ะมีตบมีตบ อุ้ยตบอีกแล้ว เละหมดละมั้งเหยื่อ อุ้ยตบอีกแล้วโอ้อะไรวะเนี่ย <laughs> ไม่โดนเบ็ดบ้างไง ตบบ่อยเกิน อุ้ย เอ้า เบรกหวาน เบรกหวานไป เอ้าตบอีกแล้ว
ตกบ่อยแท้
ใช่ มีเป็นฝูงเลย ไปดู ต้องมีตัวอมบ้างแหละ เตรียมตัววัดเลย
หน้า
ต่อหน้าเลย มากขึ้นอยู่หมองน้ำนิ่งๆเนาะ เงียบเลยไม่ตกละ ลองเหยื่อกุ้งบ้าง action ไม่ค่อยดีหรอก ได้อยู่ ได้อยู่แปลว่าไม่ได้
ไม่ขึ้นมาหาเต้น
อืม
ตัวน้อยเหรอ
ตัวน้อย ถ้าตัวใหญ่มันจะเห็นหลังเลย จะได้ไปหาปลาเปล่าแล้วแถวนี้มีตัวน้อย กัดหลายทีได้แต่ไม่โดนเบ็ดนั่นไง <laughs> เนี่ยเสียทรงเลย
กัดแรงนะ
เออ ลองเจอมา ถ้ามันโดนเดี๋ยวมันจะตึกเอง โอ้
โอ้ไม่โดนอีก
นกนี่ว่ะ ว่าปลา
บางครั้งกัดโดนกัดบ่อยเกินนะว่าไม่ติดมันงุนงุนหยิดเลย
ป่ะ ถอดใจแล้วมันตัวเล็ก
ตัวใหญ่ก็ลุ้นอยู่
ตัวใหญ่ว่าติดยากแล้วตัวเล็กยิ่งติดยาก เอาปลาเป่าแล้วยิงหนีตัวนี้ นึกว่าไปไกลละ